พาทุกคนมาชื่นชมบรรยากาศยามเช้าจริงๆก็ไม่เช้าหรอกนะครับก็8 โมงกว่าๆแล้วเป็นวันที่ฝนเนี่ยตกมาตั้งแต่เมื่อคืนครับแต่ก็ตกไม่แรงครับปล่อยๆกันมาในตอนนี้ก็ยังไม่ได้หยุดเลยนะแต่ก็พอที่จะเรียกว่ามาถ่ายทำคลิปนะครับเอาบรรยากาศในบ้านสวนท้องทุ่งตรงนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับเราจะได้เห็นว่าพอฝนตกมาบนภูเขาก็จะภูเขาจะสวยนะครับจะเด่นชัดขึ้นมาแล้วก็จะมีเป็นไอหมอกขาวๆขึ้นมามองไปทางไหนก็สีสันแบบว่าเขียวขจีไปหมดนะครับข้าวที่หว่านไว้เมื่อต้นเดือนก็ตอนนี้เริ่มที่จะตั้งต้นตั้งกอกันเรียบร้อยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมีต้นไม้มาแนะนำนะครับให้ทุกคนได้ลองดูนะครับว่าเอ๊ะนะครับต้นไม้ชนิดนี้เนี่ยแจ่มหรือไม่นะฮะถ้าแจ่มก็สามารถที่จะหาซื้อมาปลูกตามผมได้นะครับอ่ะมาดูกันครับ สวัสดีทุกคนครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับต้นไม้ที่ผมบอกไว้ก็คืออยู่ด้านหลังนี่เองนะฮะนี่คือพวงชมพูครับพวงชมพูก็คือต้นไม้ประเภทเป็นไม้เลื้อยนะครับเป็นไม้เลื้อยที่มีถิ่นฐานถิ่นกำเนิดมาจากโน่นละเมืองนอกเมืองนาครับมาจากแถว อเมริกากลาง พบมากก็อาจจะเป็นแถวเม็กซิโกจะเยอะนะครับเขาจะเป็นลักษณะของไม้เลื้อยที่ขนาดไม่ใหญ่นะครับขนาดลำต้นเนี่ยก็คือ เล็กนะครับลำต้นประมาณเล็กกว่าตะเกียบคีบก๋วยเตี๋ยวอีกครับ ไม่มีหนามครับไม่มีหนามแล้วก็ใบก็ใบใหญ่ใบใหญ่ใบหนาก็เกือบเท่าฝ่ามือผมครับใบเขียวๆเนี่ย ดอกเขาจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนดอกเฟื่องฟ้าเลยครับเหมือนย่อดอกเฟื่องฟ้าลงมาแต่เฟื่องฟ้าเขาจะอูมหน่อยนะครับประมาณเท่านี้ใช่ไหมเท่า2นิ้วโป้งเนี่ยแต่ดอกของพวงชมพูเนี่ยก็จะเล็กประมาณ ตีไว้ประมาณปลายนิ้วก้อยนะครับ ปลายนิ้วก้อยปลายนิ้วนางประมาณนี้ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับสีชมพูแล้วเลื่อหน่อยอาจจะไม่ใช่ชมพูสดชมพูจ๋าสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้อ่อนไม่ได้ซีดนะครับดอกเขาผมพยายามสังเกตดูนะฮะว่า มันร่วงโรยไปง่ายหรือเปล่ามันใช้เวลานานไหมโอ้เนี่ยหลายสัปดาห์แล้วนะฮะหลายสัปดาห์แล้วก็ถือว่า เป็นจุดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับที่ดอกมันอาจจะ แบบว่าไม่ได้แห้งไม่ได้เหี่ยวเร็วไปนะครับก็สร้างความ สดชื่นนะครับมองไปถ้าแดดออกกว่านี้หน่อยเนี่ยจะมีแมลงเยอะกว่านี้นะฮะปกตินี่ก็จะมีผีเสื้อเนี่ยเต็มเลยครับแต่ 2-3 วันมันเนี่ยฝนมันตกลงมาตลอดนะครับฟ้ามันปิดในแบบนี้มันก็เลยอาจจะมีแมลงอยู่บ้างนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยไม่เยอะนะฮะ เหมาะเอาไปทำอะไร location ไหนยังไงบ้างเนี่ยด้วยความที่เขาไม่มีหนามครับ แล้วก็เขาไม่ได้ว่ากิ่งเขาไม่ได้ใหญ่ฮะ ปกติถ้าบางสายพันธุ์บางต้นไม้ที่ไม้เลื้อยอย่างที่ผมเคยทำคลิปให้ดูเนี่ยต้นเนี่ยนะครับเท่านิ้วโป้งเลยแล้วก็มีหนามคมมีอะไรอันนั้นก็อาจจะไม่เหมาะที่จะปลูกใกล้ตัวบ้านเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องระวังต้องอะไรกันหน่อย มีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เจ้าตัวนี้นะครับใบเขาก็ไม่มีขนนะผมว่าไม่ระคายเคืองแน่ๆครับแล้วก็ไม่มีหนามไม่มีอะไรด้วยแล้วก็ต้นไม่ได้ว่าใหญ่มากครับ แต่กิ่งก็จะเป็นอ่อนๆนะครับก็คือดูเหมือนจะไม่แข็งแรงนะแต่โคนเนี่ยแข็งแรงมากครับโคนเขาตอนแรกผมคิดว่าตอนหน้าแล้งเมื่อสัก2 เดือนก่อนเนี่ยโอ้นะฮะมันจะตายหรือเปล่าคือคิดอยู่ไงเพราะว่ามันแล้งจัดร้อนจัดนะครับแต่พอถึงหน้าฝนเข้ามาสิ่งแรกที่ผมเห็นในความเปลี่ยนแปลงก็คือใบก็จะเขียวขจีมาเต็มเลย หลังจากนั้นใบหนามาปุ๊บ ก็จะออกดอกออกอะไรกันมานะฮะแล้วก็เรียกว่าเห็นนะครับตรงนี้นะครับก็ แทบจะไม่ได้หล่นร่วงหล่นอะไรมากมายเนี่ยผมรู้สึกชอบตรงนี้แหละแต่หน้าแล้งเนี่ยจะขัดใจหน่อยนะทุกคนหน้าแล้งเนี่ยเดี๋ยวถ้าหน้าแล้งปีหน้าผมจะต้องหาวิธีนะครับว่าจะทำยังไงที่จะให้เขา ดูสดชื่นกว่านี้หน่อย ก็จนถอดใจตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะรอดนะครับคือลำต้นเขาตรงโคนเนี่ยแข็งนะครับแต่ตรงเลื้อยออกมาเนี่ยมันอ่อนเฉยๆแต่ถ้าเป็นโคนต้นจริงเนี่ยจะแข็งปักเลยนะฮะ ขูดๆดูผมนึกว่าตายแล้วแต่สุดท้ายก็อยู่รอดปลอดภัยดีอันนี้ปลูกมาประมาณ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนะครับ ก็คือซื้อ ผมจำได้ว่าน่าจะซื้อมาจากจังหวัดเลยครับสั่งทาง Shopee ต้นละประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละครับ100 กว่าบาท200ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ หามาปลูกกันดูคืออยากจะให้ปลูกตอนนี้แหละในช่วงนี้ฮะคือภายใน2 เดือนนี้ปลูกเลยครับช่วงฝนที่มันเรียกว่าตกมาถี่ๆตกมาหนักๆแบบนี้ เพราะว่าดินมันมีความชุ่มชื้นเวลาปลูกอะไรแล้วเนี่ยมันก็โอเคมันก็ดีนะฮะมันทำให้ลดเปอร์เซ็นต์การตายลงไปก็จะเจริญงอกงามเจริญเติบโตได้นี่ขนาดว่าดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดินถมเนี่ยนะถ้าใครที่แบบว่า ดินบ้านๆที่อุดมสมบูรณ์มีแร่ธาตุอาหารเยอะๆเนี่ยผมว่าน่าจะใช้เวลาไม่เยอะเหมือนแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่นะครับก็ มีแผนอยู่ว่าจะทำเป็นซุ้มเป็นค้างให้เขาหน่อยตรงเนี้ย เพราะน่าเสียดายนะครับที่พ่อทำไว้ตอนที่ปลูกเขาก็ทำ พ่อก็เอาไม้แดงนะครับต้นไม้แดงประมาณเท่าขานี่แหละเอามาปักซ้ายขวานะครับให้เขาได้เลื้อยขึ้นแล้วก็มีไม้ไผ่มีอะไร ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มที่จะไม่สวยแล้วฮะคือถ้าเกิดว่าทำให้เขาได้ดีเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เขาเริ่มเลื้อยเริ่มปกคลุมลงมาเนี่ยใบเขาหนาด้วยนะครับ ดอกเขาอาจจะไม่ใหญ่ก็จริงนะครับแต่ใบเขาหนาเนี่ยเป็นร่มได้เลยนะครับเอาโต๊ะเอาอะไรไปวางนะครับเป็นใช้เป็นที่นั่งนะครับเป็นซุ้มเป็นอะไรมาเนี่ยแต่งทรงซุ้มให้มันดีๆนะครับเขาก็จะเลื้อยปกคลุมเนี่ยผมว่าแจ่มเลยนะฮะทุกคน แจ่มเลยล่ะ นะครับนี่คือนะครับบรรยากาศบ้านๆนะครับฝนปล่อยๆหน่อยนึงเนี่ยนำความสดชื่นมาฝากทุกคนนะครับยังไงอยู่ตรงไหนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงกันในแบบนี้เนาะเจอกันกับผมในคลิปหน้าได้สวัสดีทุกคนครับ